ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่ที่ทุ่งนานะ อันนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับผม อันนี้จะออกลีลาด้วยนะ แต่ต้นไม่โตมากต้นนี้นะครับผม ดอกชั้นเดียว แต่ก็มีความสวยมีเสน่ห์ของเขานะ เวลาโตขึ้นมาแบบนี้จะสวยมากนะ เราไปปลูกก็โตแล้วก็เราสร้างฟอร์มได้ ตัวนี้จะสูงโย่งหน่อยนะ แต่ก็ไม่ได้โตอะไรมากมายนะ <coughs> ตามที่เราเห็นนี่แหละ เป็นดอกชั้นเดียวที่เกิดจากเมล็ดนะ อันนี้ไม้เขาเกิดเองนะไม่ได้เขี่ยเกสรไม่ได้ผสมเกสรเป็นไม้ที่เกิดมาแล้วก็ดอกดูสวยนั่นแหละนะ ก็ดูสวยกว่าธรรมดาทั่วไป ของตัวนี้สวยนะ อันนี้เป็นชั้นเดียวที่เป็นไม้เสียบนะ อันนี้เป็นกิ่งเสียบ กิ่งเสียบ อันนี้จะแพงนะไม้แบบนี้จะแพง ลักษณะแบบนี้จะแพง ก็ สามต้นนี้นะครับผมหาขั้นไหนจะเอาไปเลี้ยงนะ จะแพงสำหรับไม้เมล็ดแบบนี้นะก็เวลาโตจะสวยมาก ก็จะอยู่ที่350 บาทนะสามต้นนี้ ประมาณนี้แหละ350 บาทครับผม ก็ทุ่งนาก็ บรรยากาศทุ่งนาก็พอดีจะมาลดฝัก ลดน้ำฝักผักโอ้ยบอกว่าถือไหมบอกว่าสัตว์เนาะ ประมาณนี้แหละนะอันนี้ท่านผู้ชมก็ ไม่ได้ดูแลดีนะเอาตรงๆทำให้ไม่สวยนั่นแหละนะ ยังไม่ได้เขี่ยเกสรนะเดี๋ยว ยังเขี่ยวันเสาร์แต่ว่ามีอยู่ต้นหนึ่งจะเขี่ย เห็ดออกดอกมา เดี๋ยว จะกลับไปบ้านแล้วก็ไปชาร์จโทรศัพท์ไว้แล้วก็จะออกมาดูสวนหน่อย แล้วก็มารดน้ำผักอะไรบ้าง ก็มาเท่านี้นะ เดี๋ยวจะลงได้ช้านะเพราะเน็ตผมจะช้าหน่อยช่วงนี้ขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณนะครับผมที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยคุณป้าด้วยคุณพี่สาวด้วยพี่ชายด้วยขอบคุณท่านแล้วก็ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ